และนี่คือ TOYOTA FORTUNER 2.4 Legender ขับ4เกียร์ออโต้ปี 2022 คันนี้นะครับ ราคาป้ายแดงขายอยู่ที่ 1,688,000 บาท แต่ที่กอริลล่าคาร์ของเราขายเพียง 1,399,000 บาท ประหยัดกว่าป้ายแดงถึง 300,000 บาท เลขไมล์เพียง 14,000 กิโลเท่านั้น คันนี้นะครับ กระจังหน้ามาพร้อมดีไซน์ใหม่ แต่ยังคงคอนเซปต์ความแข็งแกร่ง ไฟหน้านะครับ เป็นแบบ LED Dual Projector มาพร้อมกับไฟ Daylight ล้อนะครับเป็นแบบล้ออลลอยแม็กเดิมจากโรงงานมาพร้อมยางปีใหม่ใช้ได้อีกนาน ส่วนในด้านท้ายนะครับ สวยงามมากเลยครับ มาพร้อมกับระบบเปิดฝาท้ายแบบไฟฟ้า ห้องโดยสารด้านในสุดหรูด้วยโทนสีดำ เบาะหนัง ปรับไฟฟ้าคู่หน้า พวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชันและ cruise control มี paddle shift เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แอร์แบบออโต้แยกอิสระซ้ายขวา และมีกล้อง 360 องศาให้ด้วยนะครับ และเจ้าคันนี้นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2,400 ซีซี 150 แรงม้า ทน แรง ประหยัดน้ำมันสุดๆไปเลย และที่กอริลล่าคาร์ของเรานะครับ พร้อมรับดอกเบี้ยสุดพิเศษ 1.99% ดาวน์ 0% การันตีคุณภาพตรวจเช็คมากกว่า 344 จุด จาก Good Inspection Thailand และพิเศษสุดๆ ใครมาจากคลิปนี้รับส่วนลดเพิ่มอีกทันที 10,000 บาท และเข้ามาทดลองขับได้แล้วที่โชว์รูมกอริลล่าคาร์เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลล่าคาร์รักรถ รักคุณ